ไขปริศนาเปิดคำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุด ศาสตร์ลายมือเป็นหนึ่งในศาสตร์โบราณที่ใช้บ่งบอกชะตาชีวิต โชคลาภและเส้นทางของคนคนหนึ่งได้อย่างน่าประหลาดใจ หนึ่งในลายมือที่ทั้งน่ากลัวและน่าศรัทธาที่สุดคือ ลายมือกากบาท เพราะเส้นกากบาทเปรียบเสมือน รอยกรรม ที่ฝังอยู่ในชีวิตเจ้าของมือ บางตำราว่าคือเครื่องหมายของคนที่มีบุญใหญ่ แต่กรรมแรง ชีวิตต้องเจอทั้งอุปสรรค มรสุม และปาฏิหาริย์สลับกันไป เหมือนถูกทดสอบให้ผ่านก่อน จะได้ความสำเร็จยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตาม คนลายมือกากบาทมีข้อจำกัดบางอย่าง โดยเฉพาะเรื่องการเลือกอาชีพ เพราะแม้จะเป็นคนมีพลังใจสูง แต่หากเลือกเส้นทางผิด ชีวิตจะวนเวียนอยู่กับความเหนื่อยยาก ลงแรงหนักแต่เงินไม่เข้า ทำดีแต่ไม่ขึ้น ดังนั้น บทความนี้จึงจะพาคุณไปเจาะลึกว่า อาชีพใดบ้างที่คนลายมือกากบาทไม่ควรทำ เพราะจะทำให้รวยยาก กากบาท คือตัวแทนของเส้นทางที่ตัดกัน เป็นสัญลักษณ์ของการเผชิญหน้ากับกรรมเก่า กรรมใหม่ และบททดสอบของชีวิต ผู้ที่มีลายมือนี้มักไม่ได้ทุกอย่างมาง่ายๆ ต้องเจอความล้มเหลว เจอคนหักหลัง หรือเจอปัญหาการเงินก่อน แล้วจึงมีโอกาสสำเร็จ แม้จะมีวาสนา แต่บุญที่ทำมามักออกผลช้ากว่าคนอื่น เหมือนต้องใช้ความพยายามมากกว่าใครๆ กว่าความสำเร็จจะมาถึง หลายตำราบอกว่า คนลายมือกากบาทมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีเซนส์แรง มักเชื่อมโยงกับศาสนา ความเชื่อ หรือสิ่งลี้ลับ หากเลือกเส้นทางผิดจากพลังที่มี อาจทำให้ชีวิตวนเวียนอยู่กับปัญหาไม่รู้จบ
ไขปริศนา เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ในตำราโบราณโหราศาสตร์ ได้กล่าวไว้ว่า ชีวิตจะหนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอน ต่อไปจงตั้งใจฟังให้ดีๆ ถ้าอยากหลุดพ้นจากความลำบากตากตรำทั้งหลายทั้งปวงนั้น จงตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบ อย่าหาว่าไม่เตือน สิ่งที่พ่อหมออยากจะบอกต่อไปนี้ก็คือ จงแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่มีลายมือกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ เพราะสิ่งที่คนที่มีลายมือกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือจะได้รับ หลังจากฟังคลิปนี้จบก็คือ ท่านจะได้รู้ถึงเคล็ดลับในการเสริมบุญเสริมบารมีให้กับตัวเอง จะทำให้ชีวิตร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง สิ่งที่เคยคิด เคยฝัน และเคยปรารถนาไว้ก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นรถ บ้าน ที่ดิน และทรัพย์สินที่มีค่าต่างๆ มันก็จะกลายมาเป็นความจริงอย่างแน่นอน
อาชีพที่ห้ามทำ เพราะจะทำให้รวยยาก
หนึ่ง อาชีพที่เกี่ยวกับการพนัน เสี่ยงโชค เช่น เจ้ามือหวยใต้ดิน บ่อนพนัน นักพนันอาชีพ คนลายมือกากบาทมีพลังดึงดูดทั้งโชคและเคราะห์ เมื่อเข้าไปข้องเกี่ยวกับการพนัน จะไม่ใช่ดวงเฮงเสมอไป แต่กลับดึงเคราะห์เข้ามามากกว่า ต่อให้ได้บ้างก็เสียมากกว่า สุดท้ายมักจบด้วยหนี้สิน สอง อาชีพที่ต้องหลอกลวงหรือเอาเปรียบผู้อื่น เช่น ขายของปลอม แชร์ลูกโซ่ ธุรกิจมืด ลายมือกากบาทคือสัญลักษณ์ของกรรม หากประกอบอาชีพที่ผิดศีลธรรม กรรมจะย้อนกลับมาแรงกว่าคนทั่วไป ผลคือได้ไม่คุ้มเสีย ถูกจับ ถูกหักหลัง หรือหมดตัวในที่สุด สาม อาชีพที่ต้องใช้คำพูดเกินจริง เช่น นักการเมือง นักขายที่เน้นโกหก นักเจรจาที่มุ่งผลประโยชน์ส่วนตัว คนลายมือกากบาทมีกรรมเรื่องคำพูด ถ้าใช้คำพูดผิดทางจะกลายเป็นดาบสองคม ทำให้เสียชื่อเสียง ถูกนินทา หรือถูกฟ้องร้อง สี่ อาชีพที่เน้นความหรูหราเกินตัว เช่น ธุรกิจบันเทิงที่ต้องใช้หน้าตา การอวดรวย หรือธุรกิจที่ต้องลงทุนสูงแบบเสี่ยงๆ เพราะคนลายมือกากบาทต้องใช้ชีวิตเรียบง่าย บุญถึงจะส่งผล หากยึดติดกับความฟุ้งเฟ้อ จะทำให้เงินรั่วไหลหมด ห้า อาชีพที่เกี่ยวกับอบายมุข เช่น ร้านเหล้า คาราโอเกะ ธุรกิจกลางคืน ถึงแม้จะทำเงินได้เร็ว แต่สำหรับคนลายมือกากบาท นี่คือการเร่งกรรมให้แรงขึ้น บางคนรวยได้ชั่วคราว แต่ไม่ยั่งยืน สุดท้ายมักเจ๊ง หรือเสียสุขภาพ เสียครอบครัว หก อาชีพที่ต้องแข่งขันสูงเกินไป เช่น หุ้น นักเก็งกำไร นักกีฬาอาชีพที่มีเดิมพันเรื่องชื่อเสียง พลังชีวิตของคนลายมือกากบาท มักต้องต่อสู้กับอุปสรรคอยู่แล้ว หากเข้าไปในวงการที่แข่งขันดูเดือดเกินไป มักถูกกลืนหาย ไม่สามารถก้าวสู่ความมั่นคงได้ เจ็ด อาชีพที่ผิดกฎหมาย เช่น ค้ายา ค้าของเถื่อน ลักลอบนำเข้า คนกากบาทดึงดูดทั้งบุญและกรรม หากทำอาชีพนี้มักเจอเคราะห์ใหญ่ ถูกจับ หรือถูกหักหลังโดยคนใกล้ตัว อาชีพที่เหมาะสมสำหรับคนลายมือกากบาท หนึ่ง งานด้านจิตวิญญาณ ศาสนา ความเชื่อ เช่น หมอดู พระ นักพัฒนาเรื่องจิตใจ โค้ชด้านพลังบวก เพราะพลังเซนส์แรงจะทำแล้วรุ่ง
สอง งานช่วยเหลือผู้อื่น เช่น แพทย์ พยาบาล ครู นักจิตวิทยา ยิ่งทำเพื่อคนอื่น กรรมเก่าจะเบาบางลง บุญใหม่จะส่งผลเร็ว สาม งานสร้างสรรค์ ศิลปะ เช่น นักเขียน นักวาด นักดนตรี นักแสดง ที่ใช้พรสวรรค์จริง ไม่ใช่อวดรวย เพราะเส้นกากบาททำให้คนกลุ่มนี้มีแรงบันดาลใจลึกซึ้ง สี่ งานค้าขายที่สุจริตและจริงใจ เช่น ร้านอาหาร ธุรกิจเล็กๆที่ซื่อสัตย์ คนกากบาทยิ่งทำจริงใจ จะยิ่งได้ลูกค้าประจำ เคล็ดลับแก้เคล็ดคนลายมือกากบาท หนึ่ง ทำบุญกับข้อแม่ได้ผลแรงที่สุด สอง ถวายสังฆทานหรือทำบุญอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร สาม ถือศีลอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งวัน สี่ ช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน ห้า ภาวนาคาถาเรียกทรัพย์ เช่น โอมสี สี สี มหาลาภะปรากฏ ก่อนนอน คนลายมือกากบาทไม่ใช่ว่าจะจนหรือไม่มีทางรวย แต่ต้องเลือกเส้นทางให้ถูก อาชีพที่เกี่ยวกับการหลอกลวง การพนัน อบายมุข หรือสิ่งผิดกฎหมาย จะทำให้รวยยากและพังเร็ว แต่หากเลือกงานที่ช่วยเหลือผู้อื่น ใช้พรสวรรค์ด้านจิตวิญญาณ หรือความสร้างสรรค์ และใช้ชีวิตเรียบง่าย จะทำให้พลังบุญส่งผลเร็วขึ้น ก้าวสู่ความร่ำรวยมั่นคงได้ คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือหรือในตำแหน่งสำคัญ มักถูกโบราณกล่าวว่าเป็นคนบุญใหญ่ กรรมแรง มีชีวิตไม่ธรรมดา ไม่ค่อยได้สิ่งใดมาง่ายๆ ต้องผ่านมรสุมก่อนเสมอ แต่ขณะเดียวกันก็มีโอกาสที่จะพลิกผันชีวิตจากความยากจน ไปสู่ความร่ำรวยมหาศาลได้ หากรู้จักแก้เคล็ด และเสริมดวงให้ถูกทาง เส้นกากบาทเปรียบเหมือนกรรมที่ถูกสลักไว้บนฝ่ามือ กรรมนี้ไม่อาจลบออกได้ แต่สามารถทำให้เบาบางลง และแปลเปลี่ยนพลังลบให้กลายเป็นพลังบวกได้ ผ่านการกระทำ ความเชื่อ และการเลือกเส้นทางชีวิตที่เหมาะสม ก่อนนอนให้นั่งสมาธิ สูดลมหายใจลึกๆ และภาวนาว่า โอมสี สี สี มหาลาภะปราตวด มหาทรัพย์ มหามงคล จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สวดวันละแก้วจบ พร้อมตั้งจิตอธิษฐาน จะช่วยดึงดูดพลังบวกและโชคลาภเข้ามา มีหลายคนที่มีลายมือกากบาท เคยจนหนัก ติดหนี้ ถูกโกง แต่เมื่อเริ่มทำบุญต่อเนื่อง และหันหลังให้ความไม่สุจริต ชีวิตกลับเปลี่ยนไปอย่างน่าอัศจรรย์ บางคนเปิดกิจการเล็กๆ แต่กลับรุ่งเรือง มีรายได้หลายล้าน บางคนกลายเป็นผู้มีชื่อเสียง เพราะใช้ความสามารถจริงแทนทางลัด นี่คือหลักฐานว่าลายมือกากบาทไม่ใช่คำสาป หากรู้จักแก้เคล็ด มันจะกลายเป็นบันไดพาคุณขึ้นสู่ความร่ำรวย คนลายมือกากบาทแม้จะมีกรรมแรง แต่ก็มีโอกาสรวยได้ หากทำตามเคล็ดลับแก้เคล็ดอย่างต่อเนื่อง เมื่อทำบุญถูกทางและเลือกเส้นทางชีวิตที่สุจริต จะเปลี่ยนพลังจากกากบาทแห่งกรรม ให้กลายเป็นกากบาทแห่งบุญ ที่ดึงดูดโชคลาภเงินทอง และความมั่งคั่งเข้าสู่ชีวิตได้อย่างยั่งยืน